วันนี้ครับผมมากับโน้ตบุ๊ก จริงๆก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะ มากับแท็บเล็ตมันมันก็ไม่ใช่แท็บเล็ตนะเออแล้วมันมันคืออะไรมันมันคืออะไรสักอย่างครับที่เขาเรียกว่า ASUS Zenbook Fold OLED นะครับที่ผมสรุปไม่ได้มันคืออะไรก็เป็นเพราะว่ามันเป็นได้ทุกอย่างนะครับเป็นแท็บเล็ตขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็น full size สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับซึ่งคุณก็สามารถใช้งานคีย์บอร์ดกับเมาส์แยกก็ได้นะครับแบบนี้หมายความว่าถ้าคุณเอามาตั้งกับโต๊ะนะครับก็กลายเป็น Desktop พี ซี ไปเลยนะครับหรือว่าคุณจะใช้งานเป็นหนังสือเอาไว้อ่านอะไร อีบุ๊กอะไรต่างๆแบ่งเป็นสองหน้าอย่างนี้เห็นไหมฮะ Landscape Mode แบ่งสองหน้าก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าคุณอยากจะใช้เป็นโน้ตบุ๊กปกติที่มันเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปคุณก็แค่เอามาตั้งแบบนี้แล้วก็เอาคีย์บอร์ดดูนะวางเข้าไปปุ๊บ นี่ จอด้านล่างก็จะดับไปแล้วก็จะเห็นว่ามี taskbar ขึ้นมาเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ตัวเดียวคุณจะได้ทั้งสามแบบก็คือได้ทั้งโน้ตบุ๊กได้ทั้งเดสก์ท็อปและก็ได้ทั้งแท็บเล็ตนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ล้ำที่สุดที่ผมเห็นมาในปีนี้ละไอ้คำว่า fold ของมันเนี่ยครับในชื่อรุ่นนะฮะก็คือ fold พับแบบนี้แล้วก็ foldable screen นะครับจอตัวนี้เป็นจอที่สามารถพับได้นะครับซึ่งยุคนี้เราก็เห็นว่ามีการทำตลาดกับ Product ประเภทนี้อยู่เยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตัวมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กเองก็ตามนะครับซึ่งทาง ASUS เขาก็จัดเต็มไม่แพ้ค่ายอื่นเลยนะครับสำหรับไอ้ Zenbook Fold OLED ตัวนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับคอนเซปต์ของมันเลยนะครับก็คือมันพกพาได้ด้วยแล้วก็เป็นทุกอย่างให้คุณได้นะครับด้วยน้ำหนักตัวตามสเปคประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับแต่เอาตรงนะจากที่ผมลองใช้งานมานี่ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมัน มันจะเกิน หนึ่งจุดห้า สักหน่อยนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าความแน่นของมันหรือเปล่าที่เวลาคุณเอ่อสัมผัสมาแล้วเนี่ยมันดูหนาดูใหญ่นะครับโดยเฉพาะด้านความสูงอย่างนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่ามันหนักกว่า หนึ่งจุดห้า แต่ถามว่าพอใส่กระเป๋าไปแล้วเนี่ยมันมีโหลดอะไรเพิ่มเติมให้คุณแบบปวดไหล่ไหมมันก็ไม่นะครับเพียงแค่ว่าเออคุณก็ต้องเข้าใจหน่อยละกันว่าตัว Product มันจะหนาเพราะว่ามันมีจอสองฝั่งแล้วก็คีย์บอร์ดอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งคุณจะไม่พกคีย์บอร์ดได้ไหมคุณก็ทำได้นะครับแต่ว่าคุณก็จะเห็นว่ามันก็จะปิดมาเป็นรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ผมแนะนำว่าพกคีย์บอร์ดนั่นแหละมิฉะนั้นจอมันก็จะดูแบบเนี่ยมีช่องเข้าไปตรงกลางอาจจะทำให้ฝุ่นหรืออะไรเข้าไปติดได้นะครับอ่ะมาว่าเรื่องดีไซน์นะฮะหลักๆแล้วนะครับตัว body เนี่ย ก็พรีเมียมนะครับตามสไตล์ Zenbook นะครับ Zenbook เขาไม่ได้เน้นในเรื่องประหยัดนะครับราคาเท่าไหร่ตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมบอกตอนท้ายเป็นหน่วยดอลลาร์ให้ฟังแล้วกันนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ Product ราคาเบาๆสำหรับคนทั่วไปนะครับเป็น Product สำหรับตลาด niche market สำหรับคนที่ต้องการแหวกแนวต้องการไม่เหมือนคนอื่นและใช้ชีวิตที่มันแบบล้ำกว่าชาวบ้านเขาอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับมาดูตัวดีไซน์อีกรอบหนึ่งนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น texture แบบเป็นโลหะแต่ว่ามันเหมือนมีความเงาเป็นปริซึมอะไรนิดหน่อยผมก็ไม่รู้อธิบายยังไงนะคุณเห็นมันสะท้อนกับแสงไหมมันดูสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ดูแพงตามตัวเขาเลยนะครับแล้วก็โลโก้ Zenbook ใหม่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกมันเป็นเหมือนโลโก้ จี พี เอส เนี่ยก็เอามาให้กับตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนครึ่งล่างนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า มันเป็น texture แบบหนังนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเวลาคุณถือคุณจะถือไอ้ตรงนี้แหละฮะ คุณจะจับโดนตรงนี้เต็มๆเพราะว่ามันจะไม่แบบไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆด้วยนะครับ ไม่เหมือน texture อลูมิเนียมเป็นโลหะตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็แน่นอนนะครับ พอใช้ไปนานๆผมก็ไม่แน่ใจว่าหนังเนี่ยมันจะเก่าลงหรือเปล่า หรือว่าถ้าไปโดนอะไรขีดข่วนของมันเนี่ย มันจะมีรอยแล้วทำความสะอาดรอยออกไปได้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเรื่องความหรูหราเนี่ยโอเค เอาไปเต็มเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไอ้หนังบริเวณด้านล่างเนี่ยฮะ มันจะทำหน้าที่ เป็นตัววางให้องศามันชันขึ้นเล็กน้อยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่อยากจะตั้งในโหมดโน้ตบุ๊กธรรมดา คุณก็ดูด้านล่างนะครับ มันจะมีไอ้ขาตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งพอคุณง้างมันออกมา นี่ มันก็จะเป็น kickstand mode นะครับ แบบนี้ก็คือคุณสามารถใช้งานเป็นเดสก์ท็อปอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ ซึ่งคุณก็จะสามารถตั้งขึ้นมาได้อีกนะครับ ว่าจะเอาความชันอยู่ประมาณไหนนะ ทีนี้คุณก็ลองดูนี่ประมาณนี้ ตั้งเหมือนเป็นเดสก์ท็อปแล้วก็ พิมพ์อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณว่าคุณจะไปประยุกต์ใช้งานยังไงนะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าโคตรเท่นะครับ ถ้าผมเดินเข้าไปในห้างหรือว่าไปในแบบร้านกาแฟแล้วเจอคนทำอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กคนทั่วไปเขาใช้กัน เราเหนือคนทั่วไปนะครับ เราต้องใช้ foldable device แบบนี้นะครับ คีย์บอร์ดกับจอแยกเขาคิดว่า โอ้โห แบกมายังไงวะ จริงๆ ไม่ยากนะครับ เวลาวางพับก็วางลงไป แค่นี้แล้วก็เก็บเป็นอันจบนะครับ มันอาจจะดูเก๊ๆกังๆ มากกว่าโน้ตบุ๊ก แต่ว่าเชื่อผมเถอะ พอจอเป็นจอ สิบเจ็ด นิ้วแล้วเนี่ย เวลาคุณกางแบบเต็มเนี่ยฮะ มันสามารถใช้งานได้ดีกว่าโน้ตบุ๊กปกติจริงๆนะครับ แต่ถ้าคุณอยากใช้งานบนตักเหมือนโน้ตบุ๊กปกติเนี่ย มันก็ทำได้นะครับ balance ของตัวเครื่องเนี่ยถือว่าโอเคด้วยนะครับ ไม่ได้แบบเรียกว่าไง ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าอุ๊ยน้ำหนักหนักเทไปฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะตัว body เนี่ย balance บนล่างมาค่อนข้างดีนะครับ งานประกอบอะไรต่างๆ ก็ดีด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะฮะว่า พอเป็นโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยจอขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วเนี่ยมันอาจจะเล็กไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เน้นในส่วนการใช้งานตรงนี้สักเท่าไหร่ เพียงแค่ว่าถ้าคุณต้องการแบบมันไม่มีโต๊ะอะแบบต้องนั่งบนมานั่งหรือว่านั่งบนเก้าอี้ที่มันไม่มีโต๊ะเนี่ยคุณก็ยังคงสามารถใช้ได้เท่านั้นเอง แล้วสเปคตัวจอล่ะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกางออกเต็มแบบนี้นะครับ มันจะเป็นจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ หรือเป็นจอไซส์เดียวพวก gaming โน้ตบุ๊ก full size ขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นพวกจอบ้านสมัยก่อนก็ไซส์นี้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ aspect ratio ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับจอ สิบหกต่อเก้า ทั่วไป อันนี้เป็นจอ สี่ต่อสาม นะครับ ใครที่เคยใช้ สี่ต่อสาม เนี่ยน่าจะบ่งบอกอายุได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าคุณต้องอายุไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนจอมอนิเตอร์บ้านเนี่ยฮะสมัยนี้เป็นพวกจอแบบยี่สิบสี่ นิ้วขึ้นไปใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ สิบเจ็ด นิ้ว สี่ ต่อ สาม นะครับ มาในสเกลแบบนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ คนทำงานเนี่ยจะชอบแบบนี้ เพราะว่ามันมีความสูงที่มากนะครับทำให้คุณแบบเออเวลาเราอ่านเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเหมาะสมดีนะครับ แบบนี้ผมก็เหมือนจะหลงรักมาแล้วนะ เวลาใช้งานเนี่ยรู้สึกนะครับว่าเออมันเวลาดูเว็บสเกลอะไรต่างๆเนี่ยมันออกมาลงตัวมากกว่าโน้ตบุ๊กปกติอยู่เยอะเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็มันเป็นจอ OLED ตามชื่อรุ่นมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว Contrast จัดนะครับ หนึ่ง ล้านต่อหนึ่งนะครับ รองรับขอบเขตสีต่างๆ จัดเต็มนะครับ ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแปลว่าคุณสามารถทำงานพวกงานเอกสารทั่วไปสบายนะครับ แล้วก็งานตัดต่อรูปก็สบายไม่ต่างกันเลยนะครับ ขอบเขตสีแบบนี้ Production Grade สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ยังคงรองรับความสว่างสูงสุดที่ ห้าร้อย nit มีฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็น เอช ดี อาร์ True Black ห้าร้อย นะครับ ก็ตามความสว่าง ห้าร้อย nit ของเขานะครับ นอกจากนั้นยังคงมี Pantone Validate มาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ บอกได้เลยนะครับว่าเป็นจอคุณภาพท็อปของโน้ตบุ๊กณเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่มีข้อเสียไหมนะครับ อันนี้ข้อเสีย OLED ผมคงไม่พูดถึงนะ เพราะว่าถ้าคุณมาถึงระดับนี้คุณก็คงศึกษาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียโดยตรงของรุ่นนี้มันก็มีในระดับหนึ่งนะครับ ด้วยความที่จอเป็นจอ Fold เนี่ย เวลาคุณใช้งานแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตั้งมันตรงขนาดไหน คุณถ้าคุณไม่มองมันตรงๆจริงคุณแบบเฉียงข้างนิดหน่อยเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมีตรงกลางที่มันเป็นคลื่นแบบเห็นได้ชัดเจนพอสมควรเนี่ย คุณลองดูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคลื่นชัดเจนเนี่ยตรงกลางเนี่ย ต่อให้คุณปรับตรงปุ๊บ มันก็มีความบุ๋มลงไปอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะใช้อุปกรณ์ที่มัน foldable แบบนี้ก็อาจต้องทำใจรับมันตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีอีกเรื่องประเด็นหนึ่งนะครับ ในส่วนของ texture จอเนี่ย มันไม่สามารถเป็นพวกจอกระจกได้ เพราะว่ากระจกมันแข็งนะครับ คุณไม่สามารถเอากระจกมาพับได้นะครับ อันนี้ก็เป็น texture พิเศษของเขา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันก็น่าจะเป็น composite ของพลาสติกอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นแปลว่ารอยขีดข่วนไอ้พวกนี้ไม่ไหวนะครับ ถ้าคุณไปโดนอะไรขีดข่วนที่มันเป็นแบบแหลมๆจริงๆเนี่ยผมว่ามันเข้านะครับ แล้วก็เข้าแบบว่ากู่ไม่กลับด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ตกแล้วแตกง่ายๆ เหมือนกระจก แต่ว่ารอยขีดข่วนเนี่ยมันจะเป็นได้ง่ายนะครับ hardness scale นะครับ ถ้าคุณไปดูไอ้พวกแบบ ความแข็งในการขีดข่วนเนี่ย กระจกนะครับจะอยู่ที่ระดับ หก ส่วนในพวกนี้จะอยู่แค่ระดับ สองถึง สาม เท่านั้นนะครับ คุณลองไป search ดูก็ได้พวกช่องแบบ Jerry Rig Everything นะฮะที่เขาแบบชอบเอาอะไรมาขูดจอนะครับ อันนี้เราทำไม่ได้เหมือนเขาไง ก็เลยลองไปดูนะว่าไอ้พวกอุปกรณ์โฟที่มันเป็นแบบ วัสดุจอแบบนี้มันเป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังในส่วนนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ระวังอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องระวังอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันสะอาดก็คงไม่ได้มีรอยอะไรนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับก็คือจุดอ่อนอาจจะอยู่ในบริเวณด้านหลังของบานพับตรงนี้นะครับ บานพับตรงนี้ถ้าสมมุติว่าคุณใช้งานไปไม่มีปัญหาหรอกมันเปิดปิดได้หลายหมื่นครั้งอยู่แล้ว เพราะเขามีการ test มานะครับ แต่ว่า อย่าให้มีฝุ่นเข้าไปนะครับ ถ้ามีฝุ่นเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหากับตัวบานพับได้ในระยะยาวฮะ และด้านบนของตัวจอนะครับก็จะเห็นว่ามีกล้องอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มี ไอ อาร์ มาด้วยนะครับ คุณภาพของภาพดีนะครับ ดีแบบระดับแท็บเล็ตระดับมือถือเลย ก็คือเวลาคุณ video conference เนี่ยเขาจะคิดว่าคุณใช้กล้องคุณภาพสูงภาพคมมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ อาร์ function ของเขาเนี่ยหมายความว่ามันสามารถใช้งานแบบคู่กับพวก Windows Hello เวลาเปิดเครื่องมาแล้วมันสแกนหน้าเข้าก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ปกติโน้ตบุ๊กราคาสูงๆเขาก็จะให้ฟีเจอร์นี้มา ซึ่งตัวนี้มันสูงเกินสูงนะครับ ก็เลยต้องให้มานั่นแหละฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเห็นว่าตัวจอเนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นคีย์บอร์ดได้ ถ้าคุณอยากจะพิมพ์แล้วคุณไม่อยากจะพกคีย์บอร์ดเนี่ย มันก็มี on screen keyboard ที่สามารถใช้งานได้จริง เพราะ response time แล้วก็ responsiveness ของมันเนี่ย เวลาคุณพิมพ์เข้าไปเนี่ย มันมันมันเร็วติดมือนะครับ อาจจะมีข้อเสียแค่ว่าคุณไม่สามารถพิมพ์สัมผัสได้ เพราะว่าคุณต้องลงไปมองดูเท่านั้น แต่ว่าถ้าคุณจะพิมพ์รัวๆเนี่ย มัน register ให้คุณได้ครบนะครับ เนี่ยเดี๋ยวคุณลองดูนะ ผมจะพิมพ์ให้ดูใน Notepad นะครับ ก็เนี่ยเวลาคุณกดยังไงมันก็ขึ้นแบบตามนิ้วคุณเลยนะครับ ไม่ได้มีdelay อะไรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากจะพกนะครับ เพียงแค่อย่างที่บอกไปตอนแรก ถ้าไม่พกมันก็จะพับจอในรูปแบบประหลาดประหลาดนิดหน่อยเท่านั้น ทีนี้คีย์บอร์ดมันทำงานยังไงนะครับ คีย์บอร์ดเองเนี่ยมันเป็นคีย์บอร์ดแบบบลูทูธนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างก็คือ เวลาคุณแบบเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วคีย์บอร์ดมันก็ต้องรอเวลาในการ connect แป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่ได้นานครับ มันเป็นแบบตัวเลขแบบวินาทีแบบ สองถึงสาม วิแค่นั้นแหละ แต่ว่าก็อาจจะมีประเด็นแค่ว่ามันไม่ทันทีเหมือนคีย์บอร์ดที่ติดอยู่บนตัวเครื่องเท่านั้น แต่ว่าถ้าคุณใช้ไปสักพักคุณก็จะปรับความเคยชินกับมันได้นะครับ และด้านใต้เนี่ยมันก็จะมีตัวแม่เหล็กกับเซนเซอร์ของมันอยู่นะครับ ซึ่งเวลาคุณวางไปบนจอเนี่ยคุณดูนะ เห็นไหมมันมีจอเป็น สอง แบบจอยาวแบ่งบนล่างอยู่ ถ้าผมวางเข้าไปนะครับปุ๊บ มันก็จะทำการ register แล้วก็ปิดจอล่างให้เหลือแค่จอบนกลายเป็นโน้ตบุ๊กปกตินะครับ อันนี้ก็ต้องใช้คีย์บอร์ดตรงรุ่นของเขานะ เสร็จแล้วพอเราเปิดออกมาปุ๊บมันก็กลับมาเป็นจอยาวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ฮะเอ่อมันจะมีรอยไหมเวลาคุณวางคีย์บอร์ดบนจอเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะกลัวกันนะครับ ผมคิดว่าไม่มีถ้าเป็นฝุ่นทั่วๆไปเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยด้านล่างของตัวจอเนี่ยมันก็จะมีไม่ใช่ด้านล่างด้านข้างของตัวจอเนี่ยมันก็จะมีในสิ่งที่เรียกว่ายางยื่นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆว่ามันจะช่วยเป็น layer สูงขึ้นมาไม่ให้ตัวคีย์บอร์ดโดนกับตัวจอโดยตรงนะครับ และด้านล่างของคีย์บอร์ดเองมันยังมีขาอีก สี่ จุดนะครับ นั่นแปลว่ามันก็คงไม่โดนแน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติคุณมีอะไรที่มันเป็นฝุ่นที่มันขนาดใหญ่หน่อยก็คงอาจจะยังโดนอยู่ดีนะครับ แต่ว่าไอ้ texture ที่มันเป็นยางยืดออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีข้อติเล็กน้อยนะครับ มันเป็น texture แบบเหมือนออกฟองน้ำนะ นั่นแปลว่าถ้าคุณใช้แบบเก็บในกระเป๋าบ่อยๆแล้วกระเป๋าคุณมันมีขุยมันมีผงมีฝุ่นอะไรเนี่ย มันก็จะติดอยู่ตามไอ้ texture ตรงนี้เป็นอะไรที่อาจจะดูไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่าไอ้พวกโน้ตบุ๊กที่มันยิ่งแพงยิ่งหรูเนี่ยมันต้องยิ่งรักษาความสะอาดเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาต่อกันที่ในตัวของตัวคีย์บอร์ดนี้บ้างนะครับ คีย์บอร์ดนี้มันก็มากับชุดเครื่องเขาเลยนะครับ เวลาคุณซื้อมาคุณก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับ ซึ่ง การตอบสนองต่างๆ ถือว่าดีนะครับ และ feeling การใช้งานจัดว่าดีด้วยนะครับ เป็นคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กที่ผม เอ๊ะโน้ตบุ๊กอีกแล้วไม่ใช่โน้ตบุ๊กอ่ะเอาเป็นว่าเป็นคีย์บอร์ดอุปกรณ์พกพาคอมพิวเตอร์พกพาที่ผมว่าดีที่สุด หนึ่ง ใน สาม เลยก็ว่าได้ คุณลองฟังเสียงเวลากด มันมี tactile response ก็คือแบบ ระยะในการกดเนี่ยลึกนะครับ แล้วก็มีการตอบสนองกับนิ้วทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันพิมพ์มันนะ ยิ่งพิมพ์ยิ่งมันนะครับ บางทีดีกว่าคีย์บอร์ดปุ่มยางของพวกเดสก์ท็อปด้วยซ้ำนะครับ นี่แนะนำว่าให้ไปลองเอง แต่อาจจะลองยากหน่อยเพราะผมคิดว่ารุ่นนี้ก็ไม่น่าจะมีตั้งโชว์ตามห้างทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าคุณจะเชื่อ feeling ผมผมบอกกันเลยว่า feeling คีย์บอร์ดตัวนี้ satisfying นะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ feeling การใช้งานจัดว่าดีมากๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ touchpad ด้านล่างเป็นยังไง ดี แต่ว่าคุณดูนี่นะ ได้ยินไหมได้ยินเสียงคลิกไหมนี่เลยนะครับ ด้วยความที่มันบางมากเนี่ยทำให้โอกาสคลิกลั่นก็เยอะ เวลาคุณบิดตัว body มันนิดนึงเนี่ย เนี่ย เนี่ยแค่เนี้ยมันคลิกแล้วผมไม่ได้คลิกเนี่ยคุณเห็นไหมมือผมไม่ได้อยู่บน touchpad เนี่ย มันก็เลยไม่เหมาะสม มันอาจจะลั่นได้นะครับ แต่ถ้าคุณว่ากันในเรื่องการใช้งานเนี่ย มันก็โอเคนะครับ เพราะน้ำหนักการคลิกของมันเนี่ย มันไม่ได้คลิกยากอะไรมากมายนะครับ คุณสามารถใช้นิ้วเดียวลากแบบกดได้เลยอะครับ เหมือนในพวกคีย์บอร์ดที่เป็นโน้ตบุ๊กค่ายผลไม้อะฮะเขาก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับแต่ตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่ force touch แบบนั้น แต่ว่าผมบอกเลยว่า feeling มันใกล้เคียงนะครับ เพียงแค่ถ้าคุณไม่ชอบ trackpad ที่มันลั่นง่ายเนี่ยฮะมันก็อาจจะเนี่ย ลั่นง่ายไปหน่อย อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวนี้มันไม่ได้มี แอล อี ดี backlit นะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณใช้งานที่มืดก็ตัวใครตัวมันนะครับอาจจะต้องพิมพ์สัมผัสหรือไม่ก็อาจจะต้องใช้ on screen keyboard ของเขาเอานะครับ layout อะไรผมก็ไม่ได้ตินะ เพราะเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับก็ไม่ได้ชาร์จผ่านการเสียบอย่างนี้นะครับ คุณต้องชาร์จแบบเก๊ๆกังๆหน่อยก็คือ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณก็อาจจะ C to C มาชาร์จตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะชาร์จจากภายนอกก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าอายุการใช้งานแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้แป๊บเดียวหมดนะ ตัวนี้มันก็เขียนอยู่ว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมนะครับ มันมันไม่ได้เยอะแต่ว่าสำหรับคีย์บอร์ดแล้วก็ touchpad คุณก็สามารถใช้งานได้นานพอสมควรนะครับ นานเท่าไหร่ไม่แน่ใจเพราะว่าจากที่ผมใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานตลอดนะ ใช้งานแบบ test test ผ่านๆนะครับ ก็ไม่ได้หมดอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็สามารถกดปิดสวิตช์ด้านข้างตรงนี้ได้ เพียงแค่พอคุณปิดแล้วเนี่ยมันก็เฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้วะ ถึงแม้ว่าตัวจอมันจะ register ด้วยแม่เหล็กไปแล้ว อ๋อ ลืมเปิดอย่างนี้ก็ว่ากันไป มาต่อที่ I O กันบ้างนะครับ ตัวนี้ I O ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันไม่มีนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มี ฝั่งขวามีนิดหน่อยนะครับ มีในที่นี้ก็คือ อันนี้จะเป็นช่อง Thunderbolt ยู เอส บี ซี นะครับ สามจุดห้า Combo หูฟังไมโครโฟน แล้วก็ช่องระบายอากาศสุดท้ายเป็น power buttons นะครับตรงนี้จริงๆมันก็มี Type C อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้นะครับ วันนี้มีหน้าที่แค่ชาร์จตัวคีย์บอร์ดอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าคุณเอา ไออุปกรณ์ต่างๆมาเสียบทำไมไม่ detect ทำไมไม่ detect มันไม่ใช่ส่วนเดียวกันนะครับ คุณต้องเสียบเข้าตัวเครื่องไม่ใช่เสียบเข้าอันนี้ถึงแม้ว่ามันจะวางอยู่บนนี้ก็ตามนะครับ อันนี้เป็นอะไรหลายคนที่อาจจะพลาดได้ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเออเสียบเสียบไปเถอะอ๋อไม่ใช่มันคนละส่วนกันนี่หว่า มันคนละ layer กันนี่หว่า ขนาดผมเองก็ยังพลาดนะครับ ส่วนด้านบนนะครับมี volume buttons อยู่นะครับ แล้วก็มีลำโพง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Thunderbolt อีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วแต่คุณจะถนัดใช้ฝั่งไหน เวลาคุณใช้เป็นโน้ตบุ๊กอย่างนี้คุณก็ชาร์จเอากับไอ้พอร์ตตรงเนี้ยจะดีกว่า แต่ถ้าคุณใช้เป็นแบบ ตั้งด้านนี้นะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ ก็เข้าตรงนี้จะดูดีกว่าฮะ ส่วนลำโพงนะครับ ตัวนี้มันมาในสไตล์ Atmos เลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายจุดนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจมีกี่ตัวตามสเปคเขาไม่ได้บอกแต่ผมเดาว่าน่าจะมี สี่ ตัวนะ เพราะว่าเนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันออกมาจากตรงบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วคุณภาพเสียงก็ดีตามขนาดตัวมันนะครับ ก็คือในเรื่องความดังเนี่ยดังเลยนะครับ แบบพอคุณเร่ง ห้าสิบ ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ แต่พอ แปดสิบ ขึ้นไปไปถึง ร้อยเนี่ยแทบจะไม่ได้ดังขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับ ในเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆ กุ้งกิ้งพอมีนะครับ เสียงเบสยังไม่ค่อยมีเพราะว่าตัว body ของเขาเนี่ยมันตั้งลอยแบบนี้ มันไม่ได้ออกแบบมาให้แบบยิงลงโต๊ะเหมือนพวกโน้ตบุ๊กทั่วไป โน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยคุณจะเห็นว่าลำโพงอยู่ด้านล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณใช้งานเนี่ยฮะมันก็จะมีเอฟเฟกต์สะท้อนจากโต๊ะให้รู้สึกเหมือนเป็นเบสเป็นลูกๆออกมา แต่ว่าอันเนี้ยมันก็พูดง่ายๆว่าเสียงกลางดีเสียงสูงดีนะครับ ไม่ได้ดีถึงขั้นลำโพงแยก แต่ก็ดีสำหรับเกรดของแท็บเล็ตและโน้ตบุ๊กเพียงแค่เสียงต่ำยังไม่ค่อยมีด้วยความที่มันไม่มี resonance ไม่มีการสะท้อนลงโต๊ะเท่านั้นนะครับ โดยรวมผมก็ให้ผ่านนะ คุณสามารถฟังเพลงได้โดยที่ยังพอมีอรรถรสนะครับ อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าไม่หงุดหงิดแน่นอนครับ ส่วนสเปคของมันนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่า ผมเสียใจนะครับ ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็น Intel U Series นะครับ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ยู นะครับ ที ดี พี แค่ เก้า วัตต์นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีช่องระบายความร้อนแล้วทำไมถึงให้มาแค่ เก้า วัตต์นะครับ มันเป็น ซี พี ยู ประหยัดพลังงานนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันเป็น เจ็ดสิบสอง อะไร มันยังเป็น Hybrid Processor อยู่นะครับ แต่ว่า Performance Core มีแค่ สอง Core นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอีก แปด Core เป็น Efficient นะครับ และก็ สิบสอง Thread นะครับ นั่นแปลว่าตัวนี้พอคุณจะเอาไปทำงานอะไรที่มันจริงจังเรียกพลังการประมวลผลหน่อยเนี่ยมันจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะครับ เพราะว่า performance core มีแค่ สอง แล้วก็ ที ดี พี แค่ เก้า วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบอกไว้เลยตัวนี้มันก็คงหมดอยู่แค่ในการใช้งานทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงแม้ว่าจอมันจะเทพมาก แต่พอคุณไป Photoshop ซะก่อนเถอะ แล้วคุณไปเปิด รูปแบบ สี่สิบ ล้านพิกเซลของกล้อง mirrorless ระดับเทพนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้ถ้าคุณเป็นตากล้องที่ ใช้โน้ตบุ๊กได้ระดับนี้นะครับ ผมเชื่อว่ากล้องของคุณก็ต้องเป็นกล้องที่โคตรเทพเช่นเดียวกัน แต่ผมคิดว่าเอามาประมวลผลในนี้ ปรับแต่งอะไรต่างๆ เข้า Lightroom พอแก้อะไรเยอะๆแล้ว หลายๆรูปมันจะไม่ไหวเอาหน้า เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยบอกตรงนะครับ มันก็เป็น ซี พี ยู สำหรับโน้ตบุ๊กทำงานเอกสารทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ได้แรงอะไรนะครับ ส่วน Memory นะครับ อันนี้ก็ ให้มา สิบหก กิกนะครับ ก็ถือว่าพอนะครับสำหรับ ดี ดี อาร์ ห้า ในกรณีที่คุณต้องการจะใช้งานเรียกว่าอะไรใช้งานแบบเปิดแท็บเน็ตอะไรต่างๆ เยอะนะครับ มันก็สามารถเอาอยู่นะ เพียงแค่ว่าถ้าสมมติแต่ละแท็บเนี่ยมันมีอะไรต่างๆที่ขึ้นเยอะมี เออพูดง่ายๆว่าประมวลผลเยอะก็อาจจะไม่ไหวถึงแม้ว่าแรมมันเยอะแต่มันไปตันที่ตัว ซี พี ยู นะครับส่วนกราฟิกนะครับกราฟิกนี้ก็เป็น Intel Iris Xe นะครับซึ่งก็มี codec มีต่างๆที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการตัดต่อหรือว่า encode decode อะไร ซี พี ยู ตัวนี้แล้วก็การ์ดจอตัวนี้พอใช้ได้นะครับถึงแม้มันอาจจะไม่ได้แรงที่สุด เพราะว่าพลังการประมวลผลไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าวัดกันแค่ในเรื่องการประมวลผล codec ซอฟต์แวร์ต่างๆ มันก็ถือว่าผ่านฮะต่อมานะครับจะเป็น เอส เอส ดี นะครับซึ่งตัวนี้มันให้มาขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับโดยรวมก็คงไม่ต้องอัพอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าความเร็วก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับค่า read เกือบเกือบห้ากิกค่า write ห้ากิกกว่าๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าเออมันจริงๆแล้วเป็น พี ซี ไอ สี่ มันจะแรงได้กว่านี้นะหกกิกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเห็นนะครับแต่ตัวนี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่อง benchmark เนี่ยมันก็แรงมากแล้วนะครับแรงเกินกว่าการใช้งานคนทั่วๆไปส่วนใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็แรงกว่า พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ แบบเยอะมากๆแล้วล่ะ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องราคาของโน้ตบุ๊กตัวนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ผมชอบนะใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมันดีจริงนะครับ แต่ว่าราคาเปิดตัวต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าคุณแปลงเป็นเงินไทยก็นี่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ พอเข้าไทยแล้วเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่างบประมาณนี้นะครับ มันก็มีตัวเลือกโน้ตบุ๊กหลายๆตัวให้คุณเลือกนะครับ โดยที่ถ้าคุณจ่ายประมาณนี้จริงเนี่ย คุณจะได้สเปคที่แรงมากๆนะครับ แต่ตัวนี้สเปคมันไม่แรงนะครับ มันไปอยู่ที่กิมมิคและการใช้งานที่บอกให้เลยว่าล้ำที่สุดจริงๆฮะ และด้วยความที่มันล้ำขนาดนี้ครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณยกมันไปใช้งานนอกสถานที่จะต้องมีคนมองนะครับ ถ้าเป็นคนรู้จักเขาต้องทักอย่างแน่นอนว่าเฮ้ยนี่อะไรวะทำไมมันเท่จังนะครับ ซึ่งขนาดผมเองผมเป็นคนที่รีวิวพวกอุปกรณ์คอมอยู่แล้ว ตอนเข้ามาที่ออฟฟิศวันแรกผมยังเคโอ้โหโคตรเฟี้ยวนี่อะไรเนี่ยขอยืมมาใช้บ้านที่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมพอไปลองใช้แล้วเออมันมันก็เฟี้ยวจริงๆนะจากประสบการณ์ใช้งานเนี่ยมันดีกว่าโน้ตบุ๊กเป็นไหนๆเพราะว่าจอมันใหญ่และเราสามารถเนี่ยใช้ที่มุมไหนก็ได้นะครับเนี่ยอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือผมหันจอให้คุณดูแล้วก็ใช้งานอย่างเงี้ยมันก็ใช้งานได้สะดวกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็ยังคงมีอยู่หลายๆอย่างนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ foldable device เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความทนทานนะครับนี่เขาบอกว่ามัน fold ได้หลายหมื่นครั้งแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาก็โฟในสภาวะการใช้งานที่ค่อนข้างสะอาดของเขาไงถ้าสมมติมันเจอฝุ่นหรือว่าเจออะไรต่างๆนานาเข้าไปรอยขีดข่วนบนจอเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับตัวนี้มันล้ำจริงแต่ก็ทุกอย่างที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะต้องดูแลรักษาแล้วก็แบบใส่ใจมันสักนิดหนึ่งนะครับส่วนอื่นผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเด่นมากนะครับเพราะว่าสเปคของตัวมันมันก็ไม่ได้ทำงานอะไรจริงจังได้เหมือนพวกโน้ตบุ๊กอาจจะเป็นแค่ประมาณแบบ โน้ตบุ๊กสายทำงานเอกสารจริงๆนะครับ อาจจะปีนขึ้นไปแบบตัดต่อรูปภาพเล็กๆ น้อยๆ ได้นะครับ แต่ผมเสียดายนะ ด้วยความที่จอคุณภาพดีขนาดนี้นะครับ ก็อยากให้สเปคภายในมันดีกว่านี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ แบตเตอรี่มันก็โอเค เพราะว่ามันขนาด เจ็ดสิบห้า วัตต์ hour นะครับ และจากการใช้งานแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอาการที่แบตหมดเร็วแต่อย่างใด เพราะว่าเนี่ยผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แบตเตอรี่มันยังเหลือเยอะมากนะครับ ตลอดเทปที่ถ่ายเนี่ยลดไปประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าพอมาใช้งานตัวคีย์บอร์ดแล้วก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยกคีย์บอร์ดไปมาเนี่ย แล้วคุณสะบัดเนี่ยคุณได้ยินไหม ตอนนี้ จอผมกำลังคลิกเองอยู่นะครับ อันนี้คือข้อเสียของเขานะครับ ตัวคีย์บอร์ดนี้ทำมาได้ดี feeling การใช้งานโอเคนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า sensitivity ของการคลิกเนี่ยมัน พอมันบิดนิดนึงมันคลิก ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาหลักที่ผมเจอนะครับ จับนิดจับหน่อย เอาคลิกลั่นแล้วนะครับ บางทีส่องเฟซชาวบ้านอยู่ เอ้ยไปกดแชร์ให้เขาตายแล้วไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นข้อควรระวังนะครับ ส่วนอื่นจะไปลองหาเล่นเองได้ไหม ตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะยากสักหน่อยนะครับ ด้วยความที่ Product มันค่อนข้างจะ niche market ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาลงร้านให้เราแบบไปลองเล่นดูหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณแบบไม่มีงบประมาณแบบนี้และถ้าเขาเอาลงร้านจริงๆ ไม่อยากซื้อคุณก็ไปลองเล่นดูเฉยๆก็ได้นะ ผมรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใช้งานโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตที่เออมันเป็นอีกแบบหนึ่งและทุกคนควรจะได้ลองมันครับ